มุกเกาๆพากย์นรก by easy boy อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วเข้าไปดูกันเลยครับ พวกเกรทั้งหลาย
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง
ใครเรียกร้องให้มันกลับมาวะ
นี่ถามหน่อยเพื่อน
ว่า
ถ้าเจอเหรียญบาทแล้วจะทำยังไงวะ
ก็เก็บสิเพื่อน รออะไรล่ะ เจอเงินฟรีขนาดนี้
ไม่ใช่วะ
แล้วทำยังไงวะ
ไปทำแผลสิเพื่อน ก็เหรียญมันบาดมือไง เดี๋ยวเจ็บนะรีบไปทำแผลสิ
โอ้ย
อะไรเอ่ยกินข้าวได้มากกว่าคน
น่าจะเป็นวัวช้าง เพราะว่ามันตัวใหญ่ มันก็เลยกินข้าวเยอะ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วอะไรกินข้าวเยอะกว่าคนวะ
หม้อหุงข้าวไงเพื่อน เห็นหุงมาเต็มหม้อแต่กินข้าวแค่จานเดียวแสดงว่าหม้อหุงข้าวกินข้าวเยอะกว่าคน
แล้วมึงอยากกินไหมล่ะ
กินอะไรวะเพื่อน
กินตีนกูนี่แหละ
แล้วผู้หญิงกับตู้เย็นมีอะไรที่เหมือนกันวะเพื่อน
ผู้หญิงที่ไหนจะมาเหมือนตู้เย็นวะ
มีนะ
แล้วอะไรอ่ะ
สามารถทำให้แข็งได้
มันใช่อย่างที่กูคิดใช่ไหม
ใช่แล้วเพื่อนแบบนั้นแหละ แล้วนายกับตู้เย็นมีอะไรที่เหมือนกันวะเพื่อน
นะผู้หญิงก็ถามแล้วก็มาถามกูด้วย แข็งแรงมั้งเพราะว่าตู้เย็นมันทำให้แข็ง
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วอะไรวะ
ขาดความอบอุ่นไง
มึ <laughs> งด่ากูใช่ไหมเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรนะปอบปอบน้ำอะไรเอ่ยไม่เคยขึ้นเลย
น้ำหน้าอย่างมึงไงล่ะ ถามอะไรก็ฟังไม่ขึ้นเลย <laughs> ฮ่าฮ่า
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วน้ำอะไรวะ
น้ำตกไงเพื่อน
Nope.
มึงเคยเห็นน้ำตกไหลย้อนกลับไปไหมล่ะ ถ้าเราเติมน้ำใส่แก้ว10ใบ แล้วแก้วใบไหนที่เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักทีวะเพื่อน
แก้วใบที่มันรั่วมั้ง เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วแก้วที่เท่าไหร่วะ
แก้วที่6พอเติมมันก็จะหกออกทุกทีอ่ะ มันก็เลยเติมไม่เต็มสักที
แก้วใบนั้นก็เหมือนนายเหรอเพื่อนเพราะมันไม่เต็ม
ทำไมวะ กาอะไรพ่นไฟได้วะ
กาที่ไหนมันจะพ่นไฟได้วะเพื่อน มันเป็นนกไม่ใช่เหรอ
พ่นได้นะเพื่อน
แล้วกาอะไรวะ
กาซิลอต
ฮะ กาซิรสอะไร
ก็อดซิลล่าไง บู สมบัติกลัวอะไรวะเพื่อน
กลัวคนไปหามั้ง เพราะว่าสมบัติมันต้องซ่อนเอาไว้ พอคนไปหามันก็เลยกลัวว่าจะหาเจอไงล่ะ
ไม่ใช่วะ
แล้วมันกลัวอะไรวะ
กลัวลายแทง
Nope.
เพราะอะไรวะ
เพราะลายแทงสมบัติไง
กูอยากจะแทงมึงเหลือเกินตอนนี้ มากูถามมึงบ้าง
ว่ามาเลย
ผลไม้อะไรเปลือกแข็งที่สุดในโลกวะ
เฮ้ อันนี้กูตอบได้วะ
กูว่ามึงตอบไม่ถูกแน่นอน
ก็ผลไม้กระป๋องไง มันเป็นกระป๋องอะแข็งแน่นอน
โนทำไมมึงรู้เนี่ย
กูถือเฉลยไงเพื่อน <laughs> แล้ว1 บวก 1ได้เท่าไหร่วะเพื่อน
ได้2ไง ถามอะไรง่ายๆ
ไม่ใช่วะ
แล้วมันเท่ากับเท่าไหร่วะ
เท่ากับ11กูไม่ได้เอามาบวกกันกูเอามาเรียงกัน
นี่มันกวนตีนใช่ไหมเนี่ย
นกอะไรวะเพื่อนไม่ฉลาดแถมไม่เก่งด้วย
น่าจะเป็นนกกาฝากมั้ง เพราะว่าไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกตัวเอง
ไม่ใช่วะ
แล้วนกอะไรวะ
นกกระจอกไงเพราะมันกระจอกมันก็เลยไม่เก่ง น้ำท่วมเรียกอุทกภัย แล้วถ้าไฟไหม้ต้องเรียกอะไรวะเพื่อน
อัคคีภัยไงเพื่อน
ไม่ใช่วะ
แล้วมันต้องเรียกอะไรวะ
เรียกรถดับเพลิงไงเพื่อน มึงจะไปเรียกอัคคีภัยอัคคีภัยไฟมันจะหายไหมมึงต้องเรียกรถดับเพลิงสิ
เดี๋ยวกูเรียกรถโรงพยาบาลแป๊บ
ทำไมวะ
กูจะกระทืบมึงตอนนี้นี่แหละ
แล้วรถไฟมีกี่ขาวะเพื่อน
รถไฟมันจะมีขาได้ไง มันมีแค่ล้อกับรางนี่
มีขานะเพื่อน
กี่ขาวะ
2ขา
ทำไมวะ
ขาไปกับขากลับ อะไรเอ่ยตอนดำมันสะอาด ตอนขาวมันสกปรก
เดี๋ยวอันนี้มันย้อนแย้งกันชัดๆ ดำอะไรมันจะสะอาดวะ
มีนะเพื่อน
แล้วอะไรอ่ะ
ก็กระดานดำไง
Nope.
พอตอนมันดำมันก็สะอาด พอเอาชอล์กสีขาวไปขีดมันก็สกปรก แล้วมะนาวอะไรมาจากนอกโลกวะเพื่อน
เฮ้ย อันนี้กูตอบได้ว่ะ กูถูกแน่นอน 100%
มะนาวอะไรวะ
มะนาวต่างดุดมนุษย์ต่างดาว เย้
ถ้าถูกของมึงว่ะแล้วพระอะไรโกรธคนไม่เป็นวะ
ไม่น่าจะมีนะถ้าพระหัวร้อนก็โกรธทุกคนนั่นแหละ
มีนะเพื่อนแถมไม่โกรธด้วย
พระอะไรวะ
พระอภัยก็พระอภัยไงให้อภัยเลยไม่โกรธ
กูเริ่มโกรธแล้วตอนนี้กูเริ่มโกรธแล้ว
ถ้าขับรถไปเสียกลางทางเกิดคันหลังมาต้องทำยังไงวะเพื่อน
ก็น่าจะต้องเบรกกระทันหันน่ะจอดกลางทางซะขนาดนั้น
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วคันหลังต้องทำไง
ก็เกาดิมึงจะไปเบรกอะไรล่ะคันหลังมึงก็เกาดิ
แล้วมึงจะถามเรื่องรถทำเพื่อ
ห้องอะไรเอ่ยไม่ต้อนรับคนไทยไม่ต้อนรับคนจีนและไม่ต้อนรับฝรั่ง
มันมีห้องแบบนั้นด้วยหรือวะ
มีสิเพื่อน
ห้องอะไรวะ
ห้องรับแขกรับแต่แขกอย่างเดียวอะประเทศอื่นกูไม่รับ
กูรับไม่ได้
1 วันมี24 ชั่วโมงแล้ว24 ชั่วโมงมีกี่วันวะเพื่อน
ก็มี1วันไงมึงเพิ่งบอกไปเมื่อกี้
ไม่ใช่วะ
แล้วมีกี่วันวะ
มีทุกวันเพราะทุกวันมี24 ชั่วโมง
กูงอนละมึงไม่ต้องมาถามกูอีกนะ
โอ้ยไม่เพื่อนเดี๋ยวมึงอยู่ก่อนแล้วผีอะไรทำให้เด็กหยุดร้องไห้ได้
มันจะมีผีที่ไหนวะเด็กเจอผีเขาก็ร้องไห้ทั้งนั้นแหละ
มีนะเพื่อนช่วยได้เยอะเลยแหละ
ผีอะไรวะ
ผีปลอบไงก็มันมาช่วยปลอบอ่ะเด็กก็เลยหยุดร้องไห้โจรไปปล้นที่ไหนไม่ต้องโทรแจ้งตำรวจวะเพื่อน
ถ้าโจรไปปล้นเขาก็โทรแจ้งตำรวจหมดนั่นแหละ
มีอยู่ที่หนึ่งเพื่อนที่ไม่ต้องแจ้งตำรวจ
ที่ไหนวะ
ก็โรงพักไงเพื่อนกูไปหาตำรวจถึงที่เลย
มึงโดนจับชัวร์ไอ้แมวเปรต
แล้วคุณปู่เกลียดอะไรมากที่สุดวะ
น่าจะเกลียดเด็กที่เสียงดังหรือว่าเด็กที่ปีนเกลียวอ่ะประมาณนี้
ไม่ใช่วะ
แล้วคุณปู่เกลียดอะไรวะ
เกลียดยา
ทำไมถึงเกลียดยา
เพราะยาฆ่าหญ้า
ฮะ
แล้วผ้าอะไรคนไม่เคยข้ามวะ
ผ้าบังสกุลมั้งถ้าเผลอไปข้ามก็น่าจะบาป
ไม่ใช่วะ
แล้วผ้าอะไรวะ
ผ้าอ้อมไม่เคยเดินข้ามเลยมีแต่อ้อมอย่างเดียว
กูขอสักหมัดทีเดียว
มีส้มอยู่8 ลูกแบ่งให้คน5 คนแบบไหนถึงจะยุติธรรมวะ
คน5 คนส้ม8 ลูกเว้ยมันไม่ได้ไม่เท่ากันอยู่แล้วนี่
มันมีวิธีนะเพื่อน
แล้วทำยังไงวะ
ก็เอาส้มไปคั้นเป็นน้ำไงแล้วก็เทลงแก้วแบ่งให้5 แก้วจบ
ทำไมกูคิดวิธีนี้ไม่ได้วะ
มดอะไรเอ่ยตกน้ำแล้วไม่ลอย
มดจมน้ำมั้งเพราะว่ามันจมลงไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่วะ
มดอะไรวะ
ก็มดดำไงมดดำอ่ะมันดำน้ำได้มันก็เลยไม่ลอย
เดี๋ยวกูจะเอามึงไปขังไว้ในเรือดำน้ำลุงตู่
สร้อยทอง1 บาทหนักอะไรวะเพื่อน
ก็หนัก4 สลึงไงสร้อยทอง1 บาทเลยด้วย
ไม่ได้หนักตรงนั้นว่ะ
หนักตรงไหนวะ
หนักใจกูไม่มีเงินซื้อดิ
ฮ่าฮ่าไอพวกจนกูก็ไม่มีตังค์ซื้อเหมือนกัน
พี่น้อง2 คนมีกล้วย3 ลูกจะแบ่งกันยังไงวะ
ก็พี่เอาไป1 ลูกแล้วให้น้อง2 ลูกพี่ต้องเสียสละให้น้องอยู่แล้ว
ไม่ใช่วะ
แล้วได้คนละกี่ลูกวะ
ได้คนละลูกเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็มีพี่1แล้วก็น้อง2 คนไงมี3 ลูกแบ่งกันคนละลูกพอดี
กูมี2 หมัดก็แบ่งกันคนละหมัดพอดีแต่มึงรับคนเดียวเต็มๆ
ฮะอะไรนะโอ๊ยโอ๊ยอะไรเอ่ยเวลาเอาเข้ามันแข็งเวลาเอาออกมันนิ่มมีน้ำยืดๆออกมาด้วย
<coughs> จิตใจสกปรกแบบผมเหรอนะผมตอบได้อย่างเดียวก็คือ
หมากฝรั่งเพื่อนเวลาเอาเข้าน่ะมันจะไปแข็งๆใช่ไหมเคี้ยวไปเคี้ยวมามันจะนิ่มๆและพอเอาออกจากปากมันก็จะมีน้ำลายติดมาด้วย
เอากูก็คิดไปไกลซะงั้น
แล้วผักอะไรพูดเพราะมากๆวะเพื่อน
ผักอะไรล่ะไม่รู้เลยผักกาดมั้ง
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วผักอะไรวะ
ผักคะน้า เพราะไหมคะน้านะคะ
เพราะมากเพราะมึงเป็นแบบนี้ไงมึงถึงได้เล่นมุกแบบนี้
รูอะไรทำให้เรามีความสุขวะ
เฮ้ยเพื่อนนายอยากจะให้ฉันตอบจริงๆเหรอรูที่ทำให้เรามีความสุขนั่นก็คือรู
รูเยิบไงรูเยิบกับ love you I love you
กูคิดว่ารูนั้นใครคิดเหมือนกันกับผมกดไลค์หน่อย
ทำไมเวลาคนข้ามถนนต้องมองซ้ายทีขวาทีวะเพื่อน
เพราะก็ต้องมองรถบนถนนไงเวลาจะข้ามก็ต้องมองรถดีๆไม่งั้นรถจะชนเอา
ไม่ใช่วะ
แล้วทำไมวะ
ก็เพราะมันมองพร้อมกันไม่ได้ไงมันก็เลยต้องหันทีละข้าง อะไรเอ่ยทำเพื่อวัดอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่พระด้วย
น่าจะเป็นโบสถ์มั้งเพราะว่าในวัดก็ต้องมีโบสถ์
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วอะไรวะทำเพื่อวัด
ไม้บรรทัดไง ทำมาเพื่อวัดอย่างเดียวไม่เห็นมันจะทำอะไรเลย
แล้วมึงอยากจะวัดกับกูปะล่ะ
มึงก็มาดิมึงมีไม้บรรทัดเปล่าอะไรเอ่ยยิ่งเปื้อนยิ่งเช็ดยิ่งเช็ดยิ่งเปื้อน
มันมีด้วยเหรอวะถ้าเช็ดแล้วมันก็ต้องสะอาดสิ
มีด้วยนะเพื่อนยิ่งเช็ดมันยิ่งเปื้อนเข้าไปใหญ่
อะไรวะ
ผ้าขี้ริ้วไง ผ้ามันเปื้อนอยู่แล้วก็เอาผ้าที่เปื้อนนี่แหละไปเช็ดรอยที่มันเปื้อนมันยิ่งเปื้อนเข้าไปใหญ่แล้วมันอะไรกินไม่ได้วะเพื่อน
มันแก้วยังไม่สุกมันสำปะหลังยังไม่แปรรูปก็น่าจะเป็นมันพวกนี้อะนะ
ไม่ใช่วะเพื่อน
แล้วมันอะไรวะ
มันคือยาพิษกินไม่ได้แน่นอนมึงกินเข้าไปมึงตายแน่นอนแล้วขนมอะไรเจ็บที่สุดวะ
ขนมกูมั้งไปแย่งคนอื่นแล้วก็โดนตบ
ไม่ใช่วะ
ขนมอะไรวะ
ขนมเปี๊ยะไงดังเปี๊ยะเลยนะ
เฮ้ยเสียงเหมือนตบหัวมึงเลยวะ
เปี๊ยะเลยโอ๊ยแล้วชิงช้าอะไรสูงที่สุดในโลกวะเพื่อน
เฮ้ยอันนี้กูตอบถูกว่ะ
ชิงช้าอะไรวะ
ชิงช้าสวรรค์มันสูงมากมันอยู่บนสวรรค์เลยนะเพื่อน
มึงตอบได้ไงเนี่ย
เพราะกูก็มีเฉลยสำเนาที่สอง
โรงเรียนอะไรสอนอยู่กลางถนนวะเพื่อน
จะบ้าเหรอใครจะพานักเรียนไปสอนอยู่กลางถนนวะ
มีนะเพื่อน
โรงเรียนอะไรวะ
โรงเรียนสอนขับรถพาออกไปขับรถแล้วก็สอนกลางถนนเลย
เออมันก็ถูกของมันว่ะ
ปลาอะไรน่าเสียดายที่สุดวะเพื่อน
ปลาตายในบ่อมั้งยังไม่ได้เอามาทำอาหารเลยตายซะแล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
ปลาอะไรวะ
ปรากฏว่าเธอมีผัวซะแล้วไม่ได้จีบเลยเธอมีผัวก่อนเสียดายมาก
เออกูก็เสียดายเหมือนกันว่ะแล้วน้องสมศรีแกล่ะ
ๆเธอก็มีผัวแล้วเหมือนกันน่ะ
น้องสมศรีมาแล้วจ้า
เฮ้ยน้องกลับมาแล้ว
ขอถามพวกพี่ๆหน่อยได้ไหม
ได้เลย
ได้เลย
คนแบบไหนเอ่ยที่ร้อนอยู่ตลอดเวลา
น่าจะเป็นคนใส่เสื้อกันหนาวมั้งน่าจะร้อนตลอดเวลา
ใช่ใช่กูก็ว่างั้นเหรอเพื่อน
ไม่ใช่
แล้วคนแบบไหนเหรอ
คนแบบพวกพี่ไง
ทำไมพวกพี่ต้องร้อนตลอดเวลา
เพราะพวกพี่ไม่มีพัดลมพวกพี่ไม่มีแฟน
เออ <laughs> น้องถ้าน้องมีผัวแล้วก็อย่ามาทำแบบนี้กับพี่ได้ไหมอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนกันอ่ะ
นี่เป็นคำถามสุดท้ายคนที่กดไลค์กดซับช่องเราเขาเป็นคนแบบไหนเหรอ
เป็นคนหน้าตาดีเป็นคนหล่อเรียนเก่งโชคดีตลอดวัน
ใช่แล้วใครที่กดไลค์คลิปนี้หรือว่ากด Subscribe ช่องเราก็จะได้ดูคลิปสนุกๆแบบนี้ไงล่ะ
เอาล่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง1 ล้านไลค์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ